วันนี้มาเที่ยวงานวัด นะครับในการเดินริ้วเลย โอ้ มี เที่ยวงานวัดนะครับ มีลิเก
เงินเรือ นักร้องคู่ใจของทีมงานลิเกสอนรามน้ำเพชร ทีมงานขุนทหารคู่ใจพระเอกพิพัฒน์เอกโดยนมติ้วโอ้โห อีกสักครู่
เยอะมาก
ได้ชมผลงานการแสดงอย่างแน่นอนครับ
<laughs> รายการหาบ่
พระนมหัด นมัสการ ขึ้นเนือง เกต สิโรเกต แห่งเสง
โอ้คนเยอะมากนะครับ
สา
มาดูลิเก ศรรามน้ำเพชร
อีกทั้งครู พระ ปรโคทะเทวริ ผู้ สิงสถิตอยู่นี้ โปรด
งานวัดนะครับวัดบางค้อนะครับ
จงมา ชูช่วยอำนวย ชัย
เดินเที่ยวดูของกินก่อน <laughs> มีอะไรมั่ง โอ้ยาวไปโน่นนะครับ ดอง ลูกชิ้นก็มีนะครับ นี่ก็เป็นปลาหมึก ปลาหมึก น่ากินนะครับ โอ้ มีปลานั่นด้วย3 ชิ้น 20ปลาไข่ว่า ไปไหว้พระ มางานวัด <laughs> โอ้ ไม้ละ10 บาท10 บาท ไป ทางไหน โอ้ย กินเยอะแยะเลยนะครับ เลือกเอา จะกินอะไรก็เลือกเอา มีทุกอย่าง ยำมะม่วง โอ้ อันนี้ข้าวปั้น ข้าวปั้น 50ไง โอ้ น่ากินนะครับ ไม้10 บาท10 บาท รองเท้า อันนี้ก็เป็น ผักตา นะครับ โอ้ย พาเดินเที่ยวงานวัด รองเท้าก็มีนะครับ คู่สวยๆงามๆเลย อันนี้แว่นตา แว่นตา โอ้แว่นตาน้อย ก็เสื้อตัวละ20เสื้อ
นะครับ ถ้า เลย นะครับอะไร 2464นะครับ 6กไก่กระเทย2464ที่จอดอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ ที่จอดส่วนบุคคล นะครับกรุณาไปที่รถท่านแป๊บนึงนะฮะนะครับ ผมบอกแล้วว่ารถที่ปลอดภัยที่ผมบอกนะกรุณาอย่าใส่เกียร์กดเบรกมือไว้
ปีนี้คือโพดเนาะ คนเยอะมากเลยปีนี้
นะครับ รับรองว่าท่านชมลิเกชมภาพยนตร์ได้อย่างแน่นอน
ครับ ไปทางไหนทางโน้นอ่ะ
โดยที่ไม่มีใครรบกวนนะครับ6กไก่นะครับกระเทย2464ที่จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามของวัดนะถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับกรุณาไปที่รถท่านด้วย
ข้าวหลาม
นะครับเมื่อไปแล้วก็กรุณานะอย่าใส่เบรกมือนะครับกดเกียร์ว่างไว้ด้วย นะฮะท่านไม่ต้องกลัวหายนะครับเรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลท่านอยู่
โอ้กระต่ายน้อย